สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ นี่วันนี้เซลล์พี่นกเอารถตัว New Color ใหม่ของ Forza 350 มาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ นั่นก็คือสีเขียวนี่ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าเพิ่งปล่อยเปิดตัวครั้งแรกในงาน Honda AT Mega Fest เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ และเมื่อวานรถมาถึงโชว์รูมแล้วเป็นที่เรียบร้อย เมื่อวานเพจหลักของชาญยนต์ก็ได้ไลฟ์สดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ถึงคิวของเซลล์พี่นกแล้วค่ะ นี่พาทุกท่านมาดูตัว New Color ของ Forza 350 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสีใหม่จะโดนใจใครบ้าง แล้วก็โฉม 2024 นี้มี Forza 350 ทั้งหมดกี่ type และกี่สี กดติดตามกันจะจบคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เซลล์พี่นกด้วยนะคะไป ก่อนอื่นเลยนะคะเซลล์พี่นกขอบอกก่อนเลยนะว่า ห้ามมาบูลลี่กันว่าแบบโอ้ย Honda เนี่ยชอบแบบเปลี่ยนสติกเกอร์เปลี่ยนสีนิดหน่อยก็เรียกแบบ all new แล้ว อันเนี้ย ให้ความเป็นธรรม Honda นิดนึง ให้ความเป็นธรรมเซลล์พี่นกด้วยนิดนึงนะคะ ช่วงนี้โดนติงบ่อยๆนะคะ จนจะหมดกำลังใจทำคลิปละ Forza 350 สีเขียวคันนี้นะคะ ไม่ใช่ New Model แต่อย่างใด แต่ว่าเป็นสีใหม่เฉยๆนะคะ เพราะว่ายังใช้ model code เดียวกันกับโฉม 2023 เลยไม่ได้มีการปรับ model code นะคะ ดังนั้นแปลว่าในเรื่องของสเปค ออปชันต่างๆ หรือแม้แต่เทคโนโลยีเครื่องยนต์ต่างๆ ยังเป็นบล็อกเดิม ยังเป็นเครื่องยนต์ลูกเดิม ในส่วนของตัว Forza 350 Honda นะคะใช้ในเรื่องของบล็อกเครื่องยนต์ที่เป็น ESP Plus ค่ะ นี่เขาจะมีคำว่า ESP Plus ติดตรงเครื่องตรงนี้เลย ก็คือ Enhanced Smart Power เป็นเครื่องยนต์อัจฉริยะของ Honda นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าของเขาเนี่ย ได้ในเรื่องของพละกำลังแรงต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการลดแรงเสียดทาน การขับขี่ต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเครื่องเดินเบา smooth มากๆ อันนี้นะคะเป็น ESP Plus 1 สูบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วและก็ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบจริงเนี่ยอยู่ที่ 329.6 cc ค่ะ ความกว้างของกระบอกสูบคูณระยะชักอยู่ที่ 77 คูณ 70.8 มิลลิเมตรค่ะ อัตราส่วนกำลังอัดให้มาอยู่ที่ 10.5 ต่อ 1 ด้วยบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะทำให้เจ้า Forza 350 เนี่ยให้ในเรื่องของแรงม้ามากถึง 29 ตัวที่ 7,500 รอบต่อนาทีค่ะ แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 31.5 นิวตันเมตรที่ 5,250 รอบต่อนาทีค่ะ นอกจากในเรื่องของบล็อกเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดของกลุ่ม automatic ในขณะนี้ของ Honda แล้ว เขายังมาพร้อมเทคโนโลยีหลักๆเด่นๆ อีก 3 เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือมีระบบ ESS นั่นก็คือเป็นการแจ้งเตือนฉุกเฉินนะคะ เป็นไฟฉุกเฉินที่จะติดขึ้นเวลาที่ผู้ขับขี่เนี่ยขับแล้วเกิดการเบรกกระทันหัน ไฟด้านท้ายนะคะ ก็จะกระพริบติดขึ้นเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้รถคันหลังทราบว่าเรากำลังเบรกอยู่นั่นเอง ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของระบบ HSTC ซึ่งตัวนี้เขาก็ย่อมาจากคำว่า Honda Selectable Torque Control อันนี้เป็นระบบที่ Honda ให้มาเจ๋งมากๆเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย นั่นก็คือเขาจะช่วย ตรวจจับการหมุนของล้อหน้าและล้อหลังให้เกิดความสัมพันธ์กันนะคะ ช่วยให้รถไม่เสียอาการ เวลาที่ขับไปเจอสภาพถนนที่ลื่น หรืออาจจะเกิดการแฉลบได้ Honda Selectable Torque Control ก็จะทำงานทันที ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ให้สามารถควบคุมรถได้อยู่นะเห็นไหมระบบความปลอดภัยของเขาดีเยี่ยมเลย และอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ให้มาก็คือ HSVC Honda Smart Voice Control System นั่นก็คือเรื่องของการสั่งการด้วยเสียงนั่นเอง เป็นการเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์กับรถของคุณนะคะ ให้สามารถสั่งการผ่านเสียงของผู้ขับขี่ได้ แต่ในรุ่นสีเขียวอันนี้ไม่มีให้มานะจ๊ะ ตัวนี้เป็นรุ่น Standard ค่ะ จะไม่ได้ให้ระบบ Road Sync นั่นเองค่ะ พูดสเปคภาพรวมกันแบบครบๆแล้วโฉม 2024 เนี่ย Forza ให้มาด้วยกัน2 Type เหมือนเดิม นั่นก็คือ Type ที่เป็น Standard และก็ Type ที่เป็น Road Sync นะคะ ตัว Forza สีเขียวคันนี้ อันนี้เป็น Type Standard นะ นี่ ให้มาเฉพาะรุ่น Standard ส่วนรุ่น Road Sync นะคะ ก็ยังมี 2 สีเหมือนเดิม นั่นก็คือสีดำและสีเทาแลมโบสียอดนิยมนั่นเองค่ะ ส่วนรุ่น Standard นะคะ ก็จะมีสีเขียวเพิ่มมาจากเดิมมี4สีใช่ไหมคะ ก็จะให้สีเขียวเพิ่มมาอีก1สีก็จะกลายเป็นสี Standard เนี่ยมีทั้งหมด 5 สี โดยสี Standard ก็จะมีสีดำสีเทาเหมือนกับรุ่น Road Sync แต่ว่าจะให้ ขอบล้อที่เป็นล้อแม็กอะค่ะสีดำนะคะ ส่วนรุ่น Road Sync เนี่ยล้อแม็กจะเป็นสีทองเนาะอันนี้ก็คือสีที่ common กันในรุ่นที่เป็น Road Sync กับรุ่น Standard นะคะ สีต่อมาก็จะเป็นสีน้ำเงินและก็สีแดงค่ะ ส่วนสีที่เพิ่มมาสีที่ 5 ก็คือ สีเขียวคันนี้นี่เอง นี่ก็พาชมรถกันแบบรอบๆแล้วนะคะ ใครถูกใจสีเขียวบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ตอนนี้มีรถแล้วนะที่ชาญยนต์มีรถละนะคะ สามารถเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ ในส่วนของราคาตัวรถนะคะ บอกเลยว่าด้วยของเขาเป็นโมเดลเดียวกับโฉม 2023 ดังนั้น ราคาไม่ได้มีการปรับอะไร นั่นก็คือรุ่น Standard ขายอยู่ที่ 179,000 ค่ะ อันนี้ราคาตัวรถนะ ส่วนจะมีเพิ่มในส่วนของทะเบียนพรบนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเงินผ่อนก็จะมีเพิ่มในส่วนของประกันภัยรถหายที่จะต้องทำเพิ่มขึ้นมา นี่ เริ่มต้นดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากทราบเงื่อนไขการดาวน์อันนี้ดาวน์เริ่มต้นที่ 0% ค่ะ นี่สามารถแบบทำสัญญานะคะ ดาวน์เริ่มต้น 0% ก็เป็นการชำระเพิ่มเฉพาะในส่วนของทะเบียนพรบและก็ประกันภัยรถหายเท่านั้น ก็สามารถเอาเจ้า New Forza New Color ไปขับขี่อวดโฉมได้ก่อนใครเลย อันนี้ก็พาดูรถกันแบบรอบๆคันแล้วนะคะ เห็นรถสีจริงละ จริงๆดูในไลฟ์ของ Honda มาเหมือนกัน แต่ว่าเขาแพนกล้องให้เห็นแป๊บเดียวนะคะ ดังนั้นก็เลยแบบ ยังเห็นไม่ชัดว่าแบบเอ๊ะของเขาเป็นสีแบบไหน วันนี้รถจริงก็มาถึงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สีนี้เป็นสีเขียวนะ สีเขียวแบบสีเขียวเงา นี่ให้สีแบบสะอาดตาเลยทีเดียวค่ะ ก็ใครที่ชอบสีเขียวนะคะ หรือแบบว่าอยากได้สีแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร New Color สีเขียวคันนี้นะคะ รอให้คุณจับจองเป็นเจ้าของอยู่ ส่วนใครที่แบบมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ อันนี้บอกกันเลยนะ คอมเมนต์ได้แต่อย่าแรงนะคะ เซลล์เสียกำลังใจเด้อนะคะอ่ะก็พารถมาให้ชมกันแบบรอบๆคันละ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นรถรุ่นไหนนะคะ อย่างที่บอกว่าในงาน Honda AT Mega Fest เนี่ยเขาเปิดทั้งหมดเนี่ย4รุ่น ถ้าตัวไหนมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเซลล์พี่นกจะทำคลิปให้ได้ชมกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ